วันนี้เจอแบตเตอรี่รถเก๋ง 3K นะครับ แบตรถเก๋งนะครับ และสภาพดีแผ่นธาตุดีนะครับ แต่ช่องตัน2ช่องนะครับ ตันช่องนี้ กับช่องนี้ คำว่าตันเนี่ย คือไม่เชิงตัน 100% นะครับ จาก 100% นะมีสักประมาณ 10-20% ผมใช้กระแสอยู่ที่ ประมาณ 8 แอมป์นะครับ คือใช้ตัวอัตโนมัติพวกนี้ ผมก็ได้ทำการแก้ช่องตัน ด้วยการ ใช้กรดซัลฟิวริกนะครับ ที่ผมมีอยู่เนี่ย พวกเนี้ย คือเราดูดออกมา ดูดช่องที่ตันออกมา ที่กรดมันจืดเนี่ย เอาทิ้งไว้เลย แล้วเราก็เอากรด 1,250 ที่เราเก็บไว้เนี่ย มาผสมข้างนอก ผสมกับกรดนี้ ให้มันได้ประมาณ 1,300 1,400 เลยนะครับ แล้วก็ตั้งไว้ให้เย็น เพราะตอนที่ผสมน่ะ มันจะร้อน แล้วใส่กลับลงไป แล้วใส่กลับลงไปนะครับ ถ้ามามันจะมาเลยนะครับ มันจะเริ่มมีปฏิกิริยาเลย แล้วเราก็นวดไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมทำแบบที่ว่านี้2ช่องนะครับ ตอนนี้มาเท่ากันนะครับ ตอนนี้ใช้กระแสแอมป์อยู่ที่ 5 แอมป์นะครับ 5 แอมป์ 6 แอมป์ ผมไม่ได้ใช้กระแสเยอะเลยนะครับ ตอนนี้มาหมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ช่องนี้ที่เคยตัน มาเท่าช่องอื่นแล้วนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่ง เห็นไหมครับ การแก้ช่องตัน ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าแผ่นธาตุยังดีอยู่ ถ้ามาเลยนะครับ โอเค สมาชิกใหม่จะนำไปลองใช้ก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาที่เราดูด น้ำกรดออกนะ ดูดให้ถึงแผ่นธาตุ ดูดให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ ดูดออกมา แล้วเราก็ทำยังไงก็ได้ ผสมข้างนอก ใส่ กระบอกพวกนี้ จะเอากรดจืดทิ้งไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปลืองกรดซัลฟิวริกนะครับ แล้วเราก็เอากรด 1,250 ที่เราเก็บไว้มาใส่ แล้วก็เอาตัวเนี้ย กรดซัลฟิวริกเนี่ยใส่ผสมลงไป วัดค่าให้ได้ประมาณ 1,300 1,400 เลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นประมาณสัก 20 นาที มันก็จะเริ่ม หายร้อน แล้วเราค่อยใส่ลงไปนะครับ อันนี้คือการใช้กรดเข้มล่อกระแสไฟนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ได้ผลนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ผล 100% ทุกลูกนะครับ บางลูกก็ได้ผล บางลูกก็ไม่ได้ผล ก็ลองทำดูนะครับ ในการฟื้นฟูแบตเตอรี่ ถ้ามามันมาเลยนะครับถ้ามาอย่างเงี้ย มาเหมือนช่องอื่นเนี่ยมันจะไม่กลับไปตันละ แต่บางครั้งเวลาที่เราทำเนี่ย ถ้ามันมา มันจะมาไม่เป็นธรรมชาติเนี่ยมันจะไม่เหมือนช่องอื่นเนี่ย เดี๋ยวมันก็กลับไปตันอีก การที่มันจะกลับมาตันอีกเนี่ยเราดูพอรู้นะครับว่า มันจะมาตันอีกไหม แต่ถ้าเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยเหมือนช่องอื่นเขาเนี่ย ผมขายไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับมันจะไม่กลับมาตันอีกหรอก หรือไม่เราทดสอบก็ได้ เราตั้งทิ้งไว้ให้เย็นหรือข้ามวันเลยให้อุณหภูมิปกติ แล้วเรากลับมาชาร์จด้วยกระแสต่ำๆ4 แอมป์ 5 แอมป์ ดูว่ามันเดือดไอช่องที่เคยตันที่เราแก้ไปเนี่ยมันเดือดพร้อมกับช่อง อื่นหรือเปล่าถ้ามันเดือดขึ้นพร้อมกันน่ะขายได้เลยครับหรือใช้งานได้ยาวเลยมันจะไม่กลับมาตันละ โอเคนะครับ